สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาเจอกันกับคุณครูโออีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนในหัวข้อเรื่องการแยกข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็นนั่นเอง ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เรามาอ่านคำพื้นฐานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พเยิบ พรุงพรัง พัก พักผ่อน พักผ่อนหย่อนใจ เข้าสู่เนื้อหาของเรากันค่ะ การแยกข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็นนะคะ ก็คือ การแยกข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็นเนี่ยจะทำให้ผู้อ่านเนี่ยมีเหตุผลในการ อ่านหรือว่าวิเคราะห์เรื่องนั้นๆนะคะ ที่รู้จักพิจารณาแล้วก็นำความรู้ที่เราได้จากการอ่านเนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้นั่นเองค่ะ ลักษณะของความแตกต่างระหว่างข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็นกันนะคะ ลักษณะของข้อเท็จจริงเนี่ยจะมีความเป็นไปได้ในชีวิตจริงนะคะ แล้วก็มีความสมจริงกับเหตุการณ์ มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้ค่ะ แล้วก็มีความสมเหตุสมผลนั่นเอง อันนี้เราเรียกว่าข้อเท็จจริงนะคะ ส่วน ลักษณะของข้อคิดเห็นเนี่ยจะมีความจะมีการใช้ความรู้สึกความคิดเห็นนะคะ เป็นการคาดคะเนคำตอบหรือว่าคาดเดาเหตุการณ์นั้นๆค่ะ เป็นการแสดงการเปรียบเทียบนะคะ แล้วก็เป็นการให้ข้อเสนอแนะหรือว่าให้ข้อคิดนั่นเอง อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นข้อคิดข้อคิดเห็นนะคะ เรามาดูตัวอย่างของข้อเท็จจริงกันนะคะ โลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นข้อเท็จจริง มีอยู่จริง แล้วก็โลมาเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจริงนะคะ แบบนี้เราเรียกว่าข้อเท็จจริงค่ะ ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติไทย อ่ะ เป็นข้อเท็จจริง กล้วยเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ เป็นใบเลี้ยงเดี่ยวจริงค่ะ แม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านกรุงเทพมหานคร อ่ะ แม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านกรุงเทพมหานครจริง อันนี้เราจึงเรียกว่าเป็นข้อเท็จจริงนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อมานะคะ ตัวอย่างของข้อคิดเห็นค่ะ อย่างเช่นอันแรกนะคะ ข้อแรก ทะเลหัวหินมีความสวยงามน่าพักผ่อน เห็นไหมลูก มันมีการแสดงความคิดเห็นหรือว่าคาดเดานะคะ เหตุการณ์หรือเปรียบเทียบ มีการเสนอแนะเข้าไปนะคะ เป็นข้อคิดเห็นค่ะ อันนี้ ถ้าวันนี้ฝนตก พรุ่งนี้ฝนก็น่าจะตกนะคะ อันนี้เป็นการคาดคะเนเหตุการณ์ไปล่วงหน้านะคะ อันนี้เป็นข้อคิดเห็นนั่นเองค่ะ ทำแบบนี้เหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำค่ะ เป็นการคาดเดาหรือว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นว่าทำแบบนี้ไม่ดีนะ เหมือนกับไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะคะ อันถัดมาก็คือควรกินผักบุ้งเพราะจะทำให้ตาหวาน อันเนี้ยเป็นการเสนอแนะนะคะว่า ว่าถ้าเรากินผักบุ้งตาเราจะหวานนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นข้อคิดเห็นค่ะอันนี้ ทีนี้เรามาดูนะคะว่านักเรียนจะตอบคุณครูถูกไหมนะคะ ภาคเหนือมีภูเขาจำนวนมากเป็นข้อเท็จจริงหรือว่าข้อคิดเห็นเอ่ย คำตอบก็คือ ข้อเท็จจริงนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากๆเลย ต่อมาค่ะ แสงเทียนคือแสงสว่างแห่งปัญญา เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ เป็นข้อคิดเห็นนั่นเองค่ะ สุดยอดไปเลย ข้อต่อมาค่ะ แม่น้ำลำคลอง มีทั้งคดเคี้ยวและตรง เป็นข้อคิดเห็นหรือว่าข้อเท็จจริง เป็นข้อเท็จจริงนั่นเองค่ะ สุดยอดไปเลย ผักมีประโยชน์มากกว่าเนื้อหมู เป็นข้อคิดเห็นหรือข้อเท็จจริง เป็นข้อคิดเห็นนั่นเองค่ะ สุดยอดไปเลยนักเรียน อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยอ่านแล้วก็วิเคราะห์ข้อเท็จจริง แล้วก็ข้อคิดเห็นจากเรื่องที่กำหนดให้ค่ะ ในเรื่องหัวข้อนี้นะคะ ว่ามีข้อเท็จจริงเนี่ยจากข่าวอะไรบ้าง สองประโยคนะคะ แล้วก็ข้อคิดเห็นจากข่าวเนี้ยสองประโยคนะคะ บอกแนวทางไปแล้วว่าถ้าเกิดเป็นข้อเท็จจริงเนี่ยสรุปกันเนาะว่าข้อเท็จจริงจะต้องเกิดขึ้นจริงนะคะ มีอยู่จริง มีหลักฐานเชื่อถือได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นข้อคิดเห็นเนี่ยจะมีการเป็นการคาดคะเน เป็นการเปรียบเทียบนะคะ เป็นการให้ข้อคิดนะคะ เป็นข้อเสนอแนะ แบบนี้นะคะ มีอาจจะมีคำว่าอาจจะอะไร เราเรารู้เลยทันทีว่ามันคือข้อคิดเห็นนะลูก โอเคค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ